โอ้ย อืม
ไม่เคยพลาดสักเบาะแสเดียว
นักศึก ศึก เฮ้ยใครเปิดไมค์เนี่ยเฮ้ย ฮัลโหลครับ เอ้า เปิดไมค์ก่อนแล้วกัน ต้องโหวตใครดีครับ อันนี้ใครเป็นครับเนี่ย เร็วๆ รอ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  อ้าวไม่ได้ยินนี่ ส้มเหรอ โอเคไหม ส้มก็ส้มมา ฉันไม่รู้ โอเค อ้าว จบกัน เฮ้ย อย่าตาม เออ <coughs> อืม อย่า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  โอ้กูแตกแน่บอกเลย เอื้อ เออสีเหลืองต้องเล่นกูอะ ไม่ สีม่วงอย่าตาม เออ มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ไปกด สีม่วงนี่น่าสงสัยนะ